หงส์เมาหมัดพลาดท่าแพ้สเปอร์ในเกมแรกโวยผู้ตัดสินจังหวะฟาวเบิร์กวายไม่ฟาวได้ยังไง ศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูล ที่บุกไปแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์0-1 โดยประตูชัยของลูคัสเบิร์กไวนาทีที่ 85 โดยเฉพาะจังหวะที่ลูคัสเบิร์กไวกองกลางของสเปอร์ซึ่งมีใบเหลืองติดตัวอยู่ก่อนหน้านี้เข้าปะทะหนักใส่คอตตาซิมิกัสผู้เล่นแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลแต่ผู้ตัดสินกลับไม่ให้ใบเหลืองที่ 2 แก่เขาส่งผลทำให้เบิร์ดกวายยังอยู่ในสนามและซัดประตูชัยพาสเปอร์คว้าชัยเหนือลิเวอร์พูลไปก่อนในเกมแรกหลังจบเกมแฟนบอลลิเวอร์พูลพากันโวยวายในทิศทางเดียวกันจังหวะนี้เบิร์กไวสมควรได้รับใบเหลือง2อย่างชัดเจนหากใบแดงเกิดขึ้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่แพ้ให้กับเกมนี้อย่างแน่นอนพร้อมทวงถามถึงมาตรฐานการตัดสินที่ไม่ได้มาตรฐานในเกมนี้เลย ทั้ง2ทีมยังมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งในนัดที่2ที่จะแข่งกันในวันที่7กุมภาพันธ์เพื่อที่จะชิงตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป